เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่ในในเกม Skip School ครับ เกมนี้เราจะต้องหนีออกจากโรงเรียน เราจะต้องโดดเรียนกันให้ได้นะฮะ เราจะตั้งชื่อเขาว่าทะคุงแล้วกัน ดูซิว่าทะคุงจะสามารถหนีออกจากโรงเรียนได้หรือเปล่าครับ เอ้ยเจ้าเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ มันไม่สนใจการเรียนกันเลยเฮ้ย ให้ตายจริงๆสิ เอาครูแบบเราเนี่ยต้องเครียดกันซะจนฮะ นั่นมันทะคุงไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ ทำไมเขาไม่ยอมไปนั่งเรียนอยู่เนี่ยมันคาบเรียนนะทะคุงเธอทำอะไรทะคุงมานี่เดี๋ยวนี้ทะคุง โอ้โห เขาบอกว่า move your line sing with the bottom โอเค แล้วก็ tap to hide โอเค แตะเพื่อซ่อน <laughs> ทะคุง <laughs> อาจารย์หนีไปแล้วทะคุงแม่งใช้ได้ว่ะ โอ้โห เรียบร้อย เลเวลแรก สวยงามนะทะคุง เลเวลสองฮะ เฮ้ย เราจะหนีอาจารย์ตรงไหนดี <laughs> เออทะคุง <laughs> เรียบร้อยเลย โอ้โห ลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เฮ้ย เราจะหนีไปทางไหนดี เฮ้ย นี่มันเสื้อทีม โอ้โห แบบนี้ จัดว่าเด็ด ลุย ทุกคน ลุย <laughs> อาจารย์ไม่มีทางรู้ทัน ด่านต่อไปด่านที่สามเราจะหนีอาจารย์ไปทางไหนดี เฮ้ย นี่มัน ผม เฮ้ย ลองดู ลองดู เฮ้ย เราจะไปซ่อนตรงไหนวะ อ่า นี่ไปซ่อนตรงนี้ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ทะคุง เข้าไปหลบก่อนไป ขุดดินเหรอ ไม่น่าใช่ ไหนลองไปด่านต่อไปดิ ฮ่า นี่ไงทะคุง <laughs> ทะคุง <laughs> ตาย แม่ เอาใหม่ ด่านที่สามเอาไงดี แต่ตรงนี้เรามีอันนี้นะฮะ ชึบ เฮ้ย ผมนึกออกแล้ว ขุดตรงนี้ไง เสร็จแล้วก็เอาผ้าเนี่ยปูไว้ อ่า แล้วทะคุงก็ไปยืน ไปนอนรอ นี่หวัดดีอาจารย์ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ไปก่อนนะอาจารย์ <laughs> Stage สี่อาจารย์กำลังจะมา ล็อกเกอร์เปิดอยู่ทะคุงเขาไปซ่อนได้ไหม ทำไมนายไม่ซ่อน ฮะ นี่มันบุหรี่เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ของผมจานโอ้โธ่ เอาใหม่อีกรอบนึงนะฮะ เออถังขยะ เออ แล้วไงต่ออ่ะ เฮ้ย ผมเอง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่ไง ผมได้เก้าอี้มา เอาเอานั่งเนียนกับเขาได้ไหมเนี่ย ทำไงดีวะฮะคุงฮะคุง เอาไงดี เอาเอาเอาเก้าอี้ให้นาย อ่าเอากล้วยให้กิน <laughs> เสร็จแล้วผมก็ขึ้นไปยืนเป็นแบบแทน <laughs> ไม่รอด โอ้โห ทำไมอาจารย์ เอ๊ะ เราต้องทำยังไงเราถึงจะรอด เก้าอี้ กล้วย ผมว่าเราน่าจะใกล้มาถูกทางละเฮ้อป่วย เรียบร้อย ผมก็เอาเก้าอี้ อ๋อ ไปนั่งเป็นแบบ <laughs> แค่นี้ก็ไม่เห็นแล้ว เนียนฝุดๆไหนเนี่ย ถังน้ำ ฮึบ เอาถังน้ำมาทำอะไรวะ เฮ้ย นายเองก็มาหิ้วถังเหมือนกับเรางั้นเหรอ อ๋อ นี่ไง ผมโดนทำโทษอยู่นะครับอาจารย์ เอ้า แม่งเอ้ย อาจารย์ เอาถังน้ำใส่หัวตัวเองได้ไหมเนี่ย เอายังไงดี ชุบ ตรงนี้ประตูเปิดได้ไหม เอ้า อาจารย์มาละ โอ้โห เรียบร้อย อีกรอบหนึ่ง มาผมมีถังน้ำ เปิดประตูบานนี้ ชั่ว อาจารย์พละ เก็บถังน้ำมาก่อน ประตูไม่ต้องไปเปิด ประตูไม่ต้องไปยุ่ง เฮ้ยเพื่อน อ๋อ วิกผม <laughs> เอาไงต่อดี เฮ้ย เราต้องไปยืนตรงนี้แล้วแหละ โอ้ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมโดนทำโทษอยู่อาจารย์ <laughs> เรียบร้อย ด่านที่หก เฮ้ย เราจะหนีอาจารย์ไปทางไหนดี นี่มันถังดับเพลิง แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย อุปกรณ์ทำสวน โอ้โห ได้ทีละแบบนี้ มา ผมเป็นหุ่นไล่กาเฉยๆนะครับ <laughs> เนียนอยู่ ฮะ ทางนี้มีแก๊งอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง ไปเปิดก๊อก อ่า เรียบร้อย โอ้โห เออเราเปล่านะ เราจะหนีอาจารย์เฉยๆนายช่วยเราหน่อยได้ไหม <laughs> ดูหน้าดิ หน้าเจือนเลย <laughs> วันนี้คงไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วฮะ น่าจะไปกินข้าวที่โรงพยาบาลนะครับทุกคน เฮ้ย ทำยังไงดีนะ อาจารย์ เฮ้ย เพื่อนขอยืมบิ๊กแบบคราวที่แล้วได้ไหม ไม่มีเหรอ เออ ทางนี้มีอะไรเนี่ย ทางนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน เอาไงดีวะ เฮ้ย มันต้องมีอะไรสักอย่างสินะ เฮ้ย หนี ผมนึกออกแล้ว ถ้าเกิดว่าอาจารย์มา อาจารย์จะต้องมาดูนักเลงสองคนนี้ก่อนแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็แค่ไปนอนสบายๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เออบลอด อืม ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น เอ๊ะ มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้ไหม นายพวกนายสองคนไม่มีอะไรให้เราเลยเหรอ เออ ทำไงดี ไปซ่อนตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เอาไงดีนะ อ่าเราหันปลายสายยางมาทางนี้เสร็จแล้วเราก็เปิดก๊อก นี่ เสร็จแล้วทำไงต่อเสร็จแล้วเราก็มานอนตรงนี้หรือเปล่าวะ เราจะทำยังไงต่อเนี่ยเออเฮ้ยพวกนายสองคนอืมสงสัยไม่ได้อะไรละเอ่องั้นก็มานอนตรงนี้เหมือนเดิมสวัสดีครับจานเอ้าโดนน้ำแล้วหนาวเฉย <laughs> เฮ้ยด่านนี้เราจะทำไงดีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีโต๊ะว่างๆอยู่อันนึงนอนแบบนี้ นายจะไปไหนฮะทะคงฮะ <laughs> ไม่รอดโอ้โหอาจารย์นึกว่าอาจารย์จะไม่ดูอ่ะใต้โต๊ะอ่ะอืมเอาไงดีเฮ้ย เราจะทำยังไงดีนะเฮ้ยตรงนี้เป็นโครงกระดูกอยู่ คุณได้โครงกระดูกมาแล้วผมจะทำไงวะเนี่ยฮะเอามาแปลงร่างเหรอไม่ได้เหมือนกันไอตัวนี้ล่ะ เออนี่มันอะไรวะเนี่ย แล้วทำไมต้องเอาออกมาด้วยสายไฟทำไมต้องเอาสายไฟออกมา แล้วผมก็ไม่ยืนตรงนี้เหรอ โอ้ ลงทุนเหลือเกิน โอ้ยถ้ามันจะขนาดนี้เพื่อหนีอาจารย์นะโอ้โห ให้มันจบที่โรงพยาบาลนะครับ ด่านต่อไปด่านที่เก้าเฮ้ยตรงนี้มันมีโอ้หนังสือของดี <laughs> ของอาจารย์เหรอ <laughs> ตาถึงเหมือนกันเน่ <laughs> ดูเหมือนหนังสือจะไม่ใช่คำตอบฮะนี่มันชุดของนายนี่นะโอ้โหต้องแบบนี้เลยขึ้นไปโหนบาร์เฮ้ยเดี๋ยวใส่ชุดก่อนสิ <laughs> ว่าโธ่ เอาอย่างไงดีนะหนังสือก็ไม่ใช่คำตอบเหมือนเจ้านี่จะใช้ได้แต่ว่าทะคุงนายไม่ใส่เสื้อเหรอหรือว่านายอ๋อนายอ้าวแล้วแล้วแล้วยังไงวะเนี่ยฮะ แล้วอ๋อ <laughs> จีเนียส ด่านที่สิบเฮ้ยนี่มันวงดนตรีเพลงร็อกเออตรงนี้เป็นเปียโนเอายังไงดีนะนี่อะไรอ่ะเฮ้ยในกองเมียนี้ปิด ฮะ ได้ยังไงเฮ้ยจานโอ้โห ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่จบแค่นี้เออเอายังไงดีตรงนี้เป็นเปียโนเปิดตรงนี้เฮ้ย อ่า <laughs> โอ้โห ในที่สุดโอ้โหพยายามหนีอาจารย์มาแทบตายนะครับสุดท้ายผ่านจนได้